สวัสดีครับกับผม COOKKIMAO นะผมวันนี้ก็มาเมานอกบ้านนะครับผมก็มาวันนี้มาที่ร้านกระเพราตาแป๊ะนะครับผมย่านอโศกนะครับเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นกระเพราที่เผ็ดที่สุดในโลก <laughs> ว่า คือเขาบอกว่าเขาใช้พริกนะครับ Carolina Reaper ก็คือเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เขาบอกกันมานะบอกว่า ต้องมาลองอ่ะใครสายอย่างเงี้ยแบบกินเผ็ดชอบกินกะเพราต้องมาแล้วเขาผัดแห้งๆเลยนะดูดิ น่ากินมาก คือต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณมากินธรรมดาเนี่ย จานหนึ่งแค่80 บาทนะแต่วันนี้แบบนะอยากลองไงเขาบอกเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะนี่จานที่300ค่ากะเพรา80ค่าพริก200กว่าบาท <laughs> อันนี้ผมเตรียมเลย กันพลาด เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกเนี่ยจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เตรียมไว้ก่อน วันนี้เก๊กฮวยเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ไหว <laughs> มันจะเผ็ดร้อนไปเรื่อยๆชิบหายเลยทีนี้มาครับ นี่จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเผ็ดจริงหรือเปล่ามาแรก <laughs> โคตรขิงเลยเดี๋ยวดูตอนท้ายแล้วกัน <laughs> มาเถื่อนสายเถื่อนซัดพริกน้ำปลาเพิ่มเลย นี่ ดูครับ
ใส่เก๊กฮวยต้องอย่างนี้
เฮ้ยมันสายเก๊กฮวยไงดูนี่เจาะไข่แดงแล้วใส่พริกเข้าไปโอ้โห อ่ะกูว่าพริกกับไม่เยอะแต่ที่เยอะคืออะไรรู้ไหมน้ำปลา <laughs> มาครับ นี่เลย เราเอาเนี่ยไข่แดงใช่ไหม เป็นราดบนกะเพราโอ้โหดู โหน่ากินมาก นี่เป็นไงล่ะเผ็ดสุดในโลกเหรอเจอพริกขี้หนูไทยเข้าไปอีก ดู โหยไปครับ เข้าไปเนี่ยรสชาติแรกคืออะไรรู้ไหม น้ำปลา <laughs> พูดเล่นครับ ไม่ใช่น้ำปลาไง รสกะเพราเนี่ย ออกเค็มๆแปร่มๆ ไม่มีหวานเลย มาแล้ว <laughs> มาเร็วเลย <laughs> โห มาเลยอ่ะ คือหมายถึงว่าเคี้ยวไปปุ๊บกลืนปุ๊บมาเลยคราวนี้ มันจะสไตล์ มันไม่เผ็ดเหมือนไทยนะครับมันแต่ตอนนี้มันค่อยๆค่อยๆขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้วกู <laughs> เฮ้ยแต่อร่อย คือเป็นกะเพราแห้งๆที่อร่อยจานนึงเลยอ่ะ มายังไม่รู้สึก จัดไปครับ ไม่ต้องเติมพริกน้ำปลานะเพราะว่ามันแบบ มันเค็มๆอยู่แล้วอะ
กล้องมึงแม่งไม่โฟกัสเลย
texture ดีมาก เป็นกะเพราแห้งๆที่ดีจานหนึ่งเลยอะ แต่ตอนนี้ผมพูดเลยนะ หูผมเริ่ม ดับแล้วอะ <laughs> นี่ครับสั่งมาเพิ่มอีกก็คือ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ โอ้โหน่ากินมาก โอ้ยคุณ โอเค อย่าดูถูกมันนะ มาแล้ว มาแล้ว มาเลยตอนนี้ หนักเลยทีนี้ ตอนนี้คือร้อนหมดแล้วนะ ใจดีสู้เสือไว้ก่อน <laughs> คือมันเผ็ดร้อนอ่ะ มัน ดูครับ แต่ยังไม่เข็ดนะ
อันไหนคือพริกคาโรไลนาวะ
มันคือ Carolina Reaper นะครับ
ไม่รู้พริกเม็ดไหน
พริก Carolina ผมเห็นแล้ววิธีทำเขาอะ คุณจะไม่เห็นพริกในนี้เลยนะ คือเขาไปป่นแล้วก็ใส่ แทรกๆอะอะไรเงี้ยเขาบอกเขากลัวคนเขี่ยออก ถ้าเกิดกูกินแล้วเผ็ดขนาดนี้คำหน้าผมก็เขี่ยออกกันแหละ อันนี้เขาเลยแบบป่นมาให้เลย มาแล้ว มาแล้ว
เหงื่อเหรอ
อะไรนะ
เหงื่อเหรอ
ครับ <laughs> ไม่ทัน อย่าชงเร็ว <laughs> คือตอนนี้รู้สึกเผ็ดถึงนี่แล้วอะ โอ้ยเผ็ดจริงนะ คุณต้อง นี่ผมว่าผมกินเผ็ดสุดๆแล้วนะ ชิบหายแล้วกู <laughs> ไปครับ แต่ไม่ยอม <laughs> เมื่อกี้กินไปกินมากล้องดับ <laughs> ไม่รู้หลุดไปได้ไงไม่รู้ครับ มา ไปซัดไปเกือบหมดแล้วนี่ครับเกี่ยมบ๊วย ก้อนโตเลย เอาไว้กินแบบแก้เผ็ดกะเพรานะครับ ไปครับ นุ่มๆ รสชาติอ่อนๆนะครับ เปรี้ยวๆ เบาๆ ก็พอแก้เผ็ดกะเพราวันนี้ได้อยู่ <laughs> นี่ครับหมูกรอบคั่วพริกเกลือ โอ้โห ดูดิ ชิ้นมันเอกเลยอะ มา สั่งมาแก้มครับ สายเด็กอ้วน ไปครับ สุดๆสุดๆจริงๆผมบอกเลย แต่รสชาติดีนะ ออกเค็มๆ แห้งๆ อร่อยดีครับ ไปครับ เนี่ยเห็นไหมมาแล้ว น้ำมูกเริ่มไหลแล้ว <laughs> แต่เป็นรสชาติที่สำหรับผมนะ ถ้าคุณไม่อยากกินเผ็ดขนาดนี้คุณสั่งธรรมดาดีกว่า บอกเลย เผ็ดมาก นี่ครับ เรียบร้อย ก็งั้นๆน่ะ <laughs> พูดมาได้งั้นๆ <laughs> ดูเหงื่อ
ตาใสเลย
<laughs> น้ำหมดไป4 น้ำเปล่า3โค้ก1คือบอกเลยว่า อร่อยไหม พูดได้เต็มปากว่าอร่อย คือกะเพราเนี่ยแห้ง นะออกเค็มๆ ไม่หวานนะที่นี่ แล้วตัวรสชาติของพริกเนี่ย ผมว่ามันออกไปทางเปรี้ยวๆนิดๆนึงอ่ะ แต่ถามว่าแบบเผ็ด แบบขนาดว่ากินได้ไหม กินไม่ได้ไหม <laughs> กินได้ กินได้โอ้โหดูดิยังสะอึกอยู่เลย <laughs> แต่ถ้าเกิดคนไม่กินเผ็ดเนี่ยคุณอย่านะ <laughs> คุณอย่ามาลองนะผมว่าคือทุกคำที่กินไปมันคือเผ็ดหมดเลย แต่ถ้าเกิดคนกินเผ็ดอะผมว่ามาลองสักครั้งในชีวิต คือมันเผ็ดไม่เหมือนพริกไทยอะ ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่พริกไทยที่โรยทัชเชยนะไม่ใช่นะ <laughs> หมายถึงว่าพริกของคนไทยพวกพริกขี้หนูอะไรเงี้ย มันจะเผ็ดแบบว่าร้อนขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แต่พักหนึ่งก็หายไปอย่างเงี้ย มันเหมือน พูดไม่ถูกอ่ะมันก็คงเป็นชนิดของมันอะ <laughs> แต่คุณมาลองมากินนะกะเพราตะแปะผมว่าเป็นอีกหนึ่งร้านกะเพราที่แห้งๆแล้วก็เผ็ดๆแบบตรงใจเลย ถ้าเกิดคุณไม่กิน ถ้าคุณกินธรรมดาผมว่าดีเลยแหละ มาครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้จริงๆนะ <laughs> วันนี้เป็นน้ำเปล่านะ คุณดูดิท้องฟ้ายังสว่างแจ่มใสอยู่ริมถนนด้วย ถ้ามาซัดตรงนี้น่าจะโดนตำรวจโดนนายโดนนาย <laughs> ไปครับจะซดน้ำเปล่าให้ดูแล้วกัน อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
รถเสร็จสะบัดด้วยนะ
<laughs> แก้วมันใหญ่ไม่ถนัด <laughs> นะครับ ชื่นใจจริงๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ผมว่าร้านนี้ผ่าน